การใช้ทรัพย์ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณจำแนกการใช้ทรัพย์ของคนเราออกเป็นสี่ สี่อย่างด้วยกัน มันเป็นเรื่องที่พูดกันมาตั้งแต่ สืบทอดกันมานั่นแหละครับ การใช้ทรัพย์ของคนเราเวลาเราหาเงินได้เรา เก็บเงินเราทำงาน มันจะหนีไม่พ้นสี่ตัวนี้หรอก ก็คือว่าหนึ่ง ใช้ เลี้ยงดูพ่อแม่ สอง ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ สาม ใช้เลี้ยงดูบุตรภรรยาสามีของเราถ้าใครมีนะ สี่ ใช้ทำบุญให้ทาน เนี่ยเวลาเวลาเราเรามีเงินเนี่ยเราเราจะใช้จ่ายหนีพ้นสี่ตัวนี้หรอก ถ้าอย่างสมมติเรามีเงินนี่เนาะอย่างกรณีแรกเนี่ย เราเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ย เอาเงินที่ได้เราหาได้มาเนี่ย ทำเงินทำงาน เงินเดือนออกมีรายได้ ให้พ่อให้แม่ใช้ ท่านอุปมาไม่ต่างกับเราใช้กรรมเก่าของเราแหละครับใช้หนี้หนี้เก่าของเรา เรามีพ่อมีแม่บางคนมีพ่อมีแม่นะเราก็เลี้ยงท่าน ได้เงินมาเราก็ให้ท่านให้ท่าน เหมือนกับการที่เราใช้กรรมเก่าของเรานี่แหละ หมายความว่าเราก็เลี้ยงท่านอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าท่านจะตายหนีจากเราไป เหมือนกับเราใช้กรรมเก่าของเรา อันที่สอง ใช้ เลี้ยงดูบุตรภรรยาสามี อันนี้ท่านอุปมาไม่ต่างกับ การที่เรา ไปเลี้ยงงูเห่า ผู้ใหญ่ก็สงสัยอยู่เอ้าทำไมการเลี้ยงบุตรภรรยาสามีทำไมเปรียบเหมือนเราเอา เงินไปเลี้ยงงูเห่าอย่างนั้นมันมันมันเป็นยังไงวะกัน มันก็ใช่จริงๆครับ เนี่ยอย่าง ใครมีลูกเอ่อใครมีเมียมีผัวมีภรรยาสามีของเรานี่เนาะ มีลูกบางคนก็มีลูก เลี้ยงเขาเลี้ยงเลี้ยงทำงานหาเงินมาก็เลี้ยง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  เพื่อเขาโตขึ้นมา มันก็ไม่แน่เหมือนกันครับเราได้ยินข่าวว่าพ่อเอ่อ ลูกฆ่าพ่ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่รู้จะเป็นคนดีหรือเปล่าถ้าเราไม่ให้การศึกษาไม่ให้เลี้ยงดูเขาอย่างดีเนี่ย มันก็เหมือนเลี้ยงงูเห่าแหละครับมันมันเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีเขาอยากเอ่อเมายาอะไรมาฆ่าเราก็ได้ เราเลี้ยงนี่เหมือนกัน เลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงเมียกันเหมือนกันบางคนก็มี ภรรยาสามีเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับเราแค่ไหน เราให้เงินเขาใช้อย่างเงี้ยเราทำงานหาเงินให้เราใช้เรามีเมีย หาเงินให้ใช้ เขาอาจจะนอกใจเราเอาเงินไปปนเปื้อให้กับคนอื่นคนรักใหม่อะไรประมาณนี้ นั่นแหละ กรณีที่สองนี้ท่านท่านเปรียบการใช้เงินของเราไม่ต่างกับ เอ่อเราเอาเงินไป เลี้ยง งูเห่ามันมันมันเสี่ยงอยู่นะครับมันมันไม่เหมือนกรณีแรกที่เรา หาใช้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของเราเนี่ยเราเหมือนเราใช้กรรมเก่าของเรานั่นแหละ อันที่สาม มีเงินเราไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรา ใช้ที่เราอยากได้ เราอยากได้อะไรเราใช้ใช้ใช้เราซื้อกินเรา เอ่ออยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เราใช้ใช้ใช้ อันนี้ท่านเปรียบไม่ต่างอะไรกับ เอาทิ้งลงน้ำบ่อ คือทิ้งลงไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรสักอย่างนะครับ เวลาเราได้เงินมาเนี่ย ทิ้ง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  เหมือนคือไม่มีประโยชน์สักอย่างนะครับ สิ่งที่เราต้องการเราอยากได้อยากได้ในกามคุณห้าของเราเนี่ย เราอยากได้รถเราอยากได้โทรศัพท์เราอยากจะได้เราอยากไปเที่ยวต่างประเทศเราอยากไปเที่ยวที่นั่นเราอยากเที่ยวที่นี่ เราอยากจะเสพเราอยากจะกินเหล้าเราอยากกินเบียร์ เราอยากไปสังสรรค์ ใน สิ่งที่เราต้องการ ไม่ต่างกันอะไรกับเอาเงินไปทิ้งน้ำบ่อ คือใช้แล้วก็สูญหายไปเฉยเลย อันนี้ก็เป็นกรณีที่สาม กรณีที่สี่ ได้เงินมาเราไปใช้ ให้ทานทำบุญให้ทานใช้ ประมาณว่า ใช้ในทางพุทธศาสนาแหละ อันนี้ไม่ต่างอะไรกับเราไปถมไปฝังดินไว้นะมันมีประโยชน์ว่างั้น อันนี้ ถ้าลองพิจารณาดูก็จริงๆมันก็คือว่า เวลาเรามีเงินเราไปให้ทานพระให้ทำบุญให้ทานเอาใช้ในทางพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องย้อนกลับมาเราให้หาเราสวรรค์ครับลักษณะเนี้ยคือมันมันไม่ใช่เรื่องสูญเปล่าเลย เราลองพิจารณาตามความจริงนะครับสมมติเรามีเงินแล้วเราเข้าไปในวัดเนี่ยเนาะ เราไปทำบุญไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ที่ท่านมีปัญญากว่าเราเนี่ย ไปคบบัณฑิตพูดง่ายๆเวลาเรา จะ ใช้จ่ายอะไรเราก็ตอบแทนคบกับบัณฑิตเนี่ยพูดง่ายๆคบกับคนคบคบคบกับบัณฑิตเนี่ยคบกับพระนั่นแหละ ท่านจะให้ข้อมูลให้สิ่งดีๆกับเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทศนาไม่ว่าจะเป็นทุกทุกอย่างหรอกครับ คนเราถ้าเป็นคนดีเนี่ยเขาย่อมที่จะ ตอบแทนสิ่งที่ดีๆกับคนที่ ตอบแทนให้ให้เขาเนี่ยนั่นแหละประมาณนั้นแหละ หมายความว่าผู้มีปัญญาอย่างพระอาจารย์ต่างๆนะ ถ้าสมมติว่าท่านเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยท่านก็พยายามที่จะช่วยเหลือ บอกว่าบอกแนะนำทุกอย่างเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าตกงานก็พยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ครับให้เขา ดูดีขึ้นเนี่ยนั่นแหละนิสัยของผู้มีปัญญานิสัยของบัณฑิตนิสัยของพระจะประมาณนั้นนะ เวลาเราไปทำบุญให้ทาน สิ่งที่ตอบแทนมาก็ไม่สูญเปล่าครับ อย่างสมมติว่าเราไม่ไม่ถึงขนาดว่าเราไปวัดเนี่ยก็ได้หรอก เราอาจจะ ซื้อหนังสือมาอ่านอย่างนี้เนาะซื้อหนังสือเกี่ยวกับ พุทธศาสนาเนี่ย หนังสือเขาก็จะบอกว่าการที่เราจะมีเงินใช้เนี่ย เราก็ต้องมีสี่อย่างด้วยกัน หัวใจเศรษฐีนะพูดง่ายๆคือสี่ข้อนะ คือขยันหาขยันหาเงิน แล้วก็ขยันเก็บ แล้วขยันรักษาทรัพย์ มีเพื่อนดีแล้วก็ใช้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างพอเพียงนั่นแหละ นั่นแหละในในหนังสือ เขาจะบอกบอกวิธี ที่ให้เรามีเงินพอที่จะ เลี้ยงตัวเองได้นั่นแหละหมายความว่าก็มีเงินพอที่จะสร้างฐานะให้กับตัวเองนั่นแหละ ก็ไม่ต่างอะไรกับเราเอาเงินไปฝังดินไว้ ถ้าเราอยากจะเอามาใช้ประโยชน์เราก็เอามาได้มันไม่สูญหายไปไหน